แฟให้กับท่านประธานขณะที่เดินเข้าไปในห้องท่าน ประธานและเสิร์ฟกาแฟนั้นข้าพเจ้าได้ยินนายพสิทธิ์พูดกับท่านประธานว่า รายชื่อสวสรรหาที่ล็อกไว้ ปล่อยให้คุณหญิงจารุวรรณที่ศาลปกครองแล้วเมื่อเช้าก่อนที่จะไปหาพี่ที่บ้านพี่น่าจะให้โควต้าจรูญบ้างตุลาการคนอื่นๆบ้างเหมือนกันท่านประธานตอบว่านี่เป็นอำนาจของประธาน ที่เป็นกรรมการสรรหาไม่ใช่พวกมัน ปล่อย40พอดีพี่วิ่งให้เองตั้ง6 ปี หมายความว่าจะวิ่งให้ปอยหรือพสิทธิ์ เป็นสวด้วยแต่พสิทธิ์ตอบว่าไม่เห็นอยากเป็นเลยจากนั้น 2-3 วันข้าพเจ้าพบท่านจรูญบริเวณชั้น 9ท่านถามข้าพเจ้าว่าปุ๊บชัดมันเตรียมชื่อสวสรรหาเสร็จหรือยังพอรู้บ้างไหมข้าพเจ้าตอบกลับไปว่าไม่แน่ใจค่ะ ท่านจรูญพูดว่าไปสืบให้หน่อยอย่าลืมนะผมช่วยคุณผ่านผู้เชี่ยวชาญของผมเขาก็อยากเป็นช่วยกันบ้างแล้วก็เดินไป ผมเรียนกับท่านประธานว่า ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนว่านี่เป็นตัวอย่างผมยังไม่อ่านครบทั้งฉบับ เป็นหนึ่งในสี่ฉบับเท่านั้นเอง มันชี้ได้ชัดเลยว่าการยุบพรรคพลังประชาชน การสรรหาประธานบรรโทษการสรรหาสว การเดินทางไปพบ ของนายพสิทธิ์ศักดานรงค์โดยคำสั่งของนายชัดชนวร ที่ร้านอาหารแพลตฟอร์มภายหลังจากคุยกันที่ปาร์คนายเลิศการเดินทางไปพบพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่กองทัพบกมันจึงเป็นคำตอบของการยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์ได้พลิกขั้วพรรคการเมืองที่เหลือจัดตั้งรัฐบาลครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย นางสาวชุติมาแสนรังสี ในชีวิตนี้ผมไม่เคยเจอเธอ เธอได้เขียนจดหมายด้วยลายมือ4 ฉบับ มีสำเนาได้มาถึงผม ผมได้ติดตาม สืบสาวราวเรื่องโดยรายละเอียด รู้ข้อมูลกันอย่างครบถ้วนว่า ขบวนการยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมานั้น มันเป็นธงสำเร็จ วางแผนกันที่โรงแรมปาร์คนายเลิศ พิมพ์กันในโรงแรมแล้วก็ไปตัดสินกันที่ศาลปกครองก่อนตัดสินแจ้งพรรคประชาธิปัตย์ล่วงหน้าแจ้งผู้บัญชาการฐานบกล่วงหน้า พี่น้องที่รักทั้งหลายนี่คือศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทยในวันที่หาความยุติธรรมชนิดที่ไม่เจอเหมือนกันครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าที่ผมอ่านจดหมายกับท่านทั้งหลายได้ฟังนั้น ฉบับที่124ยังมีบางตอน ที่หนักกว่านี้ แต่นี่เป็นการเริ่มต้น เพื่อต้องการถามนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่าตำแหน่งท่านนายก ท่านได้แต่ใดมามีวิธีการเช่นไรที่นางสาวชุติมาเขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จท่านเคยไปพบนายพสิทธิ์ศักดานรงค์ที่ร้านอาหารแพลตฟอร์มใกล้ๆกับพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องที่เราทั้งหลาย พวกเรานั้นถูกยุบพรรคกันง่ายเหลือเกิน จับก็ขังกันง่ายเหลือเกิน แต่ปรากฏว่าที่ผมอยากให้พี่น้องได้ติดตาม การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เรื่องการฆาตกรรมประชาชน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมพูดนอกสภาไม่ได้ แต่ผมบอกกับพี่น้องว่าการฆาตกรรมประชาชน 91 ศพเป็นทหาร 10 ประชาชน 80 นั้น พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมจะพูดเพื่ออุทิศทั้งหมดให้กับพี่น้องที่เสียชีวิตและบาดเจ็บทุกชีวิต และบอกกับพี่น้องว่า จะเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ เปิดโฉมหน้าฆาตกร จับเท็จนายสุเทพเทือกสุบรรณ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ความอำมหิตของพวกนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายสุเทพพูดในสภา บอกว่าภาพทหารที่ยิงไปในวัดประทุมนั้น ไม่ใช่เป็นวันที่ 19 พฤษภาคม วันที่ 19 ไม่มีทหารอยู่บนรถรางไฟฟ้า ปรากฏว่าพวกเราถูกฆ่าตาย 6 คนในวัดประทุมพี่น้องที่เคารพทหารที่อยู่บนรถรางไฟฟ้า ไปสารภาพสิ้นว่าอยู่ปฏิบัติการอยู่บนรถรางไฟฟ้าจริงในวันที่ 19 พฤษภาคม เขาสารภาพสิ้น ว่าใช้ปืนอะไร หัวกระสุนอะไร เหตุที่ยิง บนรถรางไฟฟ้า มีการถามว่า นอกจากพวกทหารชุดนี้แล้ว มีใครอยู่บนรถรางไฟฟ้าอีกเขาบอกว่าไม่มีใครไม่มีชุดดำที่ไหนอยู่บนรถรางไฟฟ้ามีแต่ทหารและทหารและทหารเท่านั้น พี่น้องที่เราทั้งหลาย เหตุการณ์13ศพ ที่เป็นการฆาตกรรมประชาชน64ศพ ที่นายธาริตเพ็งดิต ซึ่งเวลานี้เงี่ยหูฟังว่าจะถอนประกันใครดีนี่ดูส้นตีนหน่อยธาริต กลัวมึงก็ออกลูกเป็นลิงแล้วไอ้ธาริต พี่น้องที่เราทั้งหลาย64ศพ มันไม่ใช่ว่ารู้ไม่รู้ว่าใครฆ่า เพราะสอช.นั้น ได้ทำแผนผังตามที่ DSI ร้องขอ นายสุเทพได้อนุมัติ ให้กับนายธาริตเพ็งดิต ทำผังให้เห็นเลยว่า91ศพแยกเป็น89บวก2 21 จุดนำโดยทหารโดยใครใช้อาวุธอะไรพี่น้องที่เราทั้งหลายระหว่างคนตายกับคนฆ่ามีอย่างครบถ้วน แต่64ศพที่บอกว่าไม่รู้ว่าใครฆ่า เพราะอะไรครับเพราะความมันมาแดงที่มันไปฟ้องผมกับศาลให้ปิดปากพี่น้องที่เราทั้งหลายข้อเท็จจริงก็คือว่า64ศพที่บอกว่าไม่ทราบไม่ใช่คุณสั่งให้หยุดสอบต่างหากเลยครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น มันจะต่อประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างนี้ว่า พวกเราถูกฆาตกรรม อย่างอำมหิตโหดเหี้ยมที่สุด เสร็จแล้วไอ้ฆาตกร ไปสร้างสถานการณ์เผาเซ็นทรัลเวิลด์ พี่น้องที่เราทั้งหลาย พูดบอกไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลอากาศเอกอิทธิพรสุภวงศ์ ผู้บัญชาการฐานอากาศ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เวลานี้เอะอะก็ชุดดำไปเผา พี่น้องที่รักถ้าชุดดำมันมีอยู่จริงที่ก่อเหตุเมื่อวันที่10 เมษายน ผมเคยตั้งคำถามในสภาว่า ถ้าชายชุดดำมันปฏิบัติการจริง มันมี4 คนในวันที่10 เมษายนตามภาพที่ปรากฏ มันจะสามารถยิงคนให้บาดเจ็บ800เสร็จแล้ว ยิงให้คนตายอีก28ศพได้อย่างไร หลังจากนั้นไอ้4 คนนี้อีกเลยครับที่ตามไปฆ่าต่อให้ครบ91แล้วมีเวลาว่างไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์ชุดดำคุณนี่ซุปเปอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย พี่น้องที่เราทั้งหลาย มันจึงออกไปเสร็จ ไปก่อเหตุอะไรก็ใส่ชุดดำ ถ้ามันมีชุดดำไปก่อเหตุจริง เมื่อวันที่10 เมษายนวันที่11ไอ้ชุดดำมันเปลี่ยนสีเลยครับมันจะใส่ชุดดำไปทำบ้าอะไรถ้ามันคิดจะไปก่อเหตุนี่วันที่19ไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์มันยังแต่งชุดดำไปอีกดูสิครับ แต่ผมจะบอกว่า หน้าตาคนเผาเซ็นทรัลเวิลด์เป็นใครนั้น มีภาพชัดเจน มีเวลาเป็นวินาที ไม่ว่าภาพที่อยู่มุมสูงของเซ็นทรัลเวิลด์เอง ของห้างเกสร เอาละครับพี่น้องผมยกตัวอย่างง่ายๆขณะพวกผมไปมอบตัวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจ้าหน้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ยังถ่ายภาพขณะเราเดินเข้าไปสตช.ได้ เพราะฉะนั้นภาพด้านข้างด้านหลังด้านหน้า ภาพบนลงล่างภาพภายในเขาบันทึกเป็นวินาที พี่น้องจะนึกไม่ถึงเลยว่าในบ้านเมืองนี้มันจะมีคนชั่วและทำชั่วและคิดชั่วและทำชั่วและคิดชั่วแล้วทำชั่วได้ถึงขนาดนี้ เสร็จแล้วก็ไปประโคมข่าว เพื่อบอกกับพี่น้องที่อยู่ตึกสูง อยู่บ้านที่มีรั้วสูง ว่าคนเสื้อแดงเป็นผู้ก่อการร้าย มีอาวุธร้ายแรง ล้มสถาบันเผาบ้านเผาเมือง พอผมบอกว่าคนเสื้อแดงที่ตาย80 กว่าคนจาก91ไม่มีใครมีอาวุธอยู่ในมือแม้แต่เพียงรายเดียว ไอ้สุเทพก้มหน้าก้มตาแลบแลบลิ้นแผลบแผลบก็บอกว่า ไม่รู้เป็นอะไรเวลาตอบก้มหน้าแล้วก็แลบลิ้นแผลบแผลบ แล้วก็ตอบว่า เหตุที่ คนเสื้อแดงถูกยิงตาย และไม่มีอาวุธในมือ สุเทพมันตอบว่าเพราะเขาเป็นมืออาชีพ นี่ มันกล้าจริงๆพี่น้องที่เราทั้งหลาย วันนี้ออกมาอวดว่าตัวเองก็มีคลิป จะฉายกันในสภา ผมท้าสุเทพเทือกสุบรรณ คุณก็คนสุราษฎร์ธานีเหมือนกับผมนี่แหละ ที่คุณดีกว่าผมเรื่องเดียวคือบ้านเกิดคุณนะอยู่ใกล้โรงพยาบาลบ้ามากกว่าบ้านผมนั่นน่ะ ไอ้อื่นดีกว่าหมดแขนผมก็ตรงกว่า พูดผมก็ไม่แลบลิ้นเหมือนกินแมงวัน พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมท้าบอกว่าถ้าอภิปราย คุณอย่าให้มีการประท้วงได้ไหม เวลาคุณตอบ ผมก็ไม่ประท้วง ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ ท้ามันเกือบตายมันยังไม่ยอมรับจนถึงเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องที่ทั้งหลาย มันก็จะประท้วงมาแย่มาก่อกวน แต่ให้พี่น้องสบายใจได้ ต่อมามันบอกว่าขอตั้งคณะกรรมการตรวจคลิปตรวจเอกสาร ถามว่าส่งใครมาสิริโชคโสภามา ผมรีบจับเล็บเลย ผมบอกไปแล้วว่าผมตัดเล็บเองเป็น ตะไบเล็บเองเป็น ไม่จำเป็น แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า อยากให้พี่น้องได้ติดตาม แต่ผมเชื่อว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ เรื่องการสลายการชุมนุม พี่น้องจะมองเห็นทุกมิติ และผมก็เชื่อว่า หลังจากอภิปราย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่คุณบอกว่าคุณใช้ชีวิตลำบาก ถ้าคุณยังไม่ยอมรับความผิดที่คุณทำขึ้นคุณจะไม่มีถนนแม้แต่เพียงสายเดียวให้คุณได้ย่ำในประเทศนี้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย บรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลาย อย่างที่ผมบอกว่า เรื่องราวทั้งหมด ถ้ารัฐบาลไม่หักหลังบรรดากองทัพ เขาไม่มีวัน ที่จะให้รายละเอียดว่าทหารอยู่หน่วยไหน 21.91 ความตายกับทาง DSI และไปสอบสวน ผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้เราถึงบางอ้อแล้วว่า ความจริงมันเป็นอย่างไร แล้วเราอดทนที่จะอธิบาย ผมเรียนไปยังนายอภิสิทธิ์นายสุเทพเทือกสุบรรณว่า อำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี แม้กระทั่งผู้บัญชาการฐานบกผู้บัญชาการฐานอากาศมันไม่จีรังอะไรหรอก วันนี้ถ้าคุณยึดอำนาจ เอาละสมมุติว่าทหารยึดอำนาจแน่นอนรัฐบาลก็ไป แต่ว่าทหารต้องเจออะไร ผมบอกกับคนวางแผนยึดอำนาจ ว่าสิ่งที่คุณจะเจอนั้น เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเจอในชีวิตและประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยเลยนั่นคุณจะเจอกับคนเสื้อแดงนับตั้งแต่วันแรกของการยึดอำนาจ คุณจะคิดเอาตัวอย่างประเทศไหนก็ได้ เอาแบบตูนิเซีย แบบอียิปต์หรือคุณคิดจะฆ่ากันแบบลิเบีย คุณเลือกเอาแต่คนเสื้อแดงพร้อมจะสู้